เอาคือเก่าหั่นละ ไม่ได้ได ลองเบิ่งดู อันยาย เอาสตาร์ทลองเบิ่งดู ได้การคือเก่าอยู่บ่ เอา เอ้ย โอ้ เทื่อเดียวได้การเลย เทื่อเดียวติด <laughs> เยี่ยม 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 ได้การ เอา อย่าพึ่งเด้อ เอา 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 อย่าพึ่ง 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 เอา ไป บัดนี้ลองเบิ่งดู ไป เอา ไป เดี๋ยวผมสิ เอ้ย ได้การ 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 สุดยอด สุดยอด โอ้ สุดยอด สุดยอด ไปแล้วพุ้น ได้การ
ยายก็ได้ อยู่ในนี่เลยเว้ย อยู่ตามภาษา
นั่น เบาๆ เบาๆ โอ้
เบอ อารมณ์ดีอยู่หั่นแหล้ว มันน่ะ คือเว้าหั่นแหล้ว
เออ เอา
อยู่ไปตามภาษายายนี่แล้ว เออ อยู่ไป ยายนี่แหละ
ยกฮอดกระสอบข้าวได้บ่เดี๋ยวนี้ โอ้ แข็งแรงแท้ อ๋อ โปดแล้ว โอ้ย สูตรใดน้อนี่คือแข็งแรงแท้นี่ กินข้าวกับหยังน้อ
ยายก็เฮ็ดไป
โอ้ ได้การ ได้การ มื้อนั้นออกยูทูบ มื้อนั้นออกยูทูบก็ออกไอ้
บ่
เฟซบุ๊ก
เออ
เพจ คนเบิ่งหลายๆ ได้ยาย ยิ้มแย้มแจ่มใสแข็งแรงอะนะ
บ่
คนผู้เฒ่าผู้สามารถขับรถสามล้อยังหันผัดยิ้มแย้มแจ่มใสดีเลย
อันยายไปสิไดกา ยายนั่งในสามล้อ เขาเจ้าก็มาถ่ายเอาได้
ครับ มันเห็นแล้วมันแปลกอะนะ แบบ เออ คนผู้สามารถแข็งแรงแท้อะนะ
เออ ยายกับสมุนไพรนั่นแหละเบอ
เออ สมุนไพรเนาะ
ต้มกินนำ
ยายชื่อหยังเนาะ ชื่อยาย
นางจูม เทบำรุง
นางจูม เทบำรุงเนาะ อยู่
ค่ะ
บ้านโพนบกนี่เนาะ
บ้านโพนบก
บ้านโพนบก
บ้านเลขที่ 31
ครับ
หมู่ 6
บ้านโพนบก
ตำบลบ้านแป้น
ตำบลบ้านแป้น อำเภอโพนนา
อำเภอโพนนาแก้ว
ครับ
จังหวัดสกลนคร
ครับ เออ วันนี้อันยายนี่ คือแข็งแรงแท้ เบิ่งขับสามล้อนะครับ คือแข็งแรงแท้นะ
ยายหั่น
กินข้าวกินน้ำแนวใดคือแข็งแรง
กินข้าวแท้นี่ กินน้ำธรรมดา แต่ยายหั่นใช้สมุนไพรได้ต้มอาบ
แม่นหยังสมุนไพร
ต้มอาบสมุนไพรแบบ คืออันตะไคร้กับใบมะกรูด
ตะไคร้ใบมะกรูด
เออ ต้มแล้วก็ใบข่าพร้อม ยายต้มอาบ
ใบข่า
มาอาบพร้อม เหยียบพร้อม
อาบแบบใด คู่มื้อเช้าแลงเหมือนนี้บ่ครับ
โอ้ บ่ได้แม่นเช้าแลง
แบบใด
สามมื้อ สองมื้อ สามมื้อจังอาบ
โอ้
บ่แม่น เอามาทีแรกต้มแล้วล่ะเอามาห่ม ก้มใส่หม้อ หม้อต้มค่ะ
ครับ
แล้วก็ห่มหัวนี่ เหื่อมันก็ออกแล้ว หัวออกแล้วก็บาดนี้ก็เอามาถอกใส่กระซามแล้วก็เหยียบ
เหยียบพร้อม
เหยียบ
มันเป็นหยังคือได้เหยียบสาว
เหยียบให้หัวเข่าเฮาดี เจ็บหัวเข่า
อ๋อ มันก็
ให้เลือดเฮาแล่น
ครับ
เลือดในร่างกายเฮาแล่น แล้วก็
ครับ
บาดนี้ก็เอามาอาบ อาบก็หดหัวพี้ได๋
อาบพร้อม หดแต่หัวลงไปเลย
ค่ะ
ครับ อ๋อ
หดแต่หัวลงไป แบบถ้าเฮาหดแต่กระโต มันสิเลือดสิตีขึ้นหัว
ครับ
แล้วก็ตื่นมามันก็ร่างกายก็คล่องแคล่งแล้ว ว่องไวคัน อย่างแท้ก็สองมื้อบ่ได้อาบก็เป็นแนวหนึ่งแนวใดอยู่ได๋
ต้องได้อาบ
ยายบ่ได้สู้ไปหาหมอได๋
บ่ค่อยได้ไปหาหมอเลย
เดือนนี้ โอ้ ไปมื้อล้มมาแล้ว ไปเทื่อนึง หมอก็เอายาพาราให้แผงนึง
แก้ปวด
เออ แก้ปวดค่ะ
อันไอ้สูตรไอ้สมุนไพรนี่ได้มาจากไส ต้นตำรับมาจากไส
สูตรมันก็
รุ่นไหน
ทีแรกล่ะไปนำครูบาท่าน ครูบาท่านที่มาเป็นพระธุดงค์ พาพวกยายนี่ ไปเดินธุดงค์
ครับ
ไปเดินธุดงค์นั่นล่ะ อันเพิ่นสิให้พวกยายนี่หาสมุนไพร หาต้นหมา เครือต้นหมา
ครับ
แล้วก็เอาไปต้ม ไปเซาในใส่ละต้ม แล้วละพาเดียวมาเหยียบ ตื่นมาก็ไปได้แต่พวกเณร 30 40 ที่เดินธุดงค์ไปอ้อมนครพนมค่ะ
ครับ มันมีสูตรของมันอยู่
ใช่ เนาะ สูตรนี้ สูตรครูบาท่าน
แล้วก็แข็งแรงมาซุมื้อนี้ ครับ ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วยาย
81
81 เนาะ 80 ปลาย ยังแข็งแรงอยู่
เกิดอัน พ.ศ. 2486
โอ้
เกิดเดือนตุลา ยายหั่น
ครับ เอา